แต่พี่จีนเข้าอีกแล้ว
อะไรนะ
เปล่าครับ
ค่ะมันมีคนที่สี่ค่ะ
เอาแค่สาม
อ๋อ
ออนเปิดเลยเปิดวันนี้ครับ
งานสุดยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เอาอย่าอย่าเรียกว่ายิ่งใหญ่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเราสามคน ต้องให้เครดิตนะฮะนะฮะทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับ MGI และแกนอย่างเดียวนะฮะอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ดีเฮียหน่อยก็ดีเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบที่สุดในทุกสายอยู่แล้ว ไม่ได้มาอวยกันเองนะ เวลาเราอยากทำงานด้วยเราก็จะเลือกคนที่แบบ strong มีอาวุธลับที่ดี มีบุญบูบุญที่ดี สามารถทำได้ทุกอย่างก็มารวมกันกลายเป็นนะฮะ Grand Fest ของเราซึ่งเราก็จะตระเวนทัวร์ไปนะฮะตามเซ็นทรัลทั้งหมด สิบเอ็ด โชว์ในเบื้องต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่เราทำกิจกรรมที่มันหลากหลายมากขึ้นครับ
อย่างการมาร่วมมารวมตัวครั้งนี้ค่ะแต่ละคนคาดหวังยังไงบ้างไหมคะ
ให้ให้หน่อย
โอ้ผมเหมือนเดิมเลยครับ ผมตัวแทนหมอลำทุกวงเนาะแล้วก็ตัวแทนของของเสียงของคนอีสานเลยอะผมแค่รู้สึกว่ามันยังดังแค่ในอีสาน แล้วก็มันยังถูกดูอยู่แค่ในอีสาน เราอยากให้บอสของผมนะครับ แล้วก็ในห้างนะครับพาเราไปทั่วประเทศให้ได้จริงๆเพื่อให้คนทั้งทุกภาคเนี่ยได้รู้จักหมอลำอันนี้คือโจทย์ของผม
อันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ได้รับเกียรติจากบอสณวัฒน์นี่มันก็เป็นการ turn pro อีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
คือที่ที่จริงผมชื่นชมบอสอยู่แล้วแล้วก็เฮียหน่อยแต่มันไม่มีจังหวะที่ว่าใครจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนสารตั้งต้นที่จะพารวมพวกเราซึ่งมันมาคนละ way เลยนะร่องหนึ่งคือร่องนางงามจ๋าเลยต้องงามแบบ mass สุดแล้วเราก็เลยว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะพาลำไยขึ้นสู่เวที ความเป็น mass ความเป็น grand มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยหรือต่างประเทศ ซึ่งพอเฮียหน่อยบอกว่าเราอาจจะเชื่อมไปถึงต่างประเทศด้วย ซึ่งผมก็รอจังหวะอยู่ว่าถ้าลำไยมีบุญวาสนาหรือว่าค่ายไหทองคำที่เราเป็นอินดี้เนี่ยถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราได้ได้ไปสู่อินเตอร์ซึ่งเราคิดเองไม่ได้เราเราทำด้วยกำลังของเรานะเราทำได้แค่ความเป็น local ท้องถิ่นอยู่แถวอีสาน หรือว่าทั่วไทยบ้างเล็กน้อย แต่ว่าพอถ้ามาร่วมกับแกรนด์แล้วมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีของต่างคนต่างสำเร็จในใน way ของตัวเอง ผมคิดคนเดียวก็ไม่ได้ มีเฮียหน่อยเป็นคนประสาน ผมก็ติดตามของบอสอยู่แล้วผ่านทางโซเชียลอยู่แล้วก็ยิ่งชื่นชมอยู่แล้วนะถ้ามีโอกาสก็ตอบรับทันที แล้วก็คิดว่าคิวที่แสนยากในส่วนของความเป็นอินดี้นะความเป็นนักร้องลูกทุ่งของเราเนี่ยแล้วก็เก็บหอยเก็บปูของเราไปอยู่แล้ว แต่ว่าในจังหวะที่มันต้อง turn pro เนี่ยนะครับผมก็อยากจะใช้โอกาสตรงนี้จับมือเป็นพันธมิตรในการ connect กับพี่ๆ
ครับผม
ที่สำเร็จก่อน อยากจะได้ความเป็น mass อลังการมากขึ้น ซึ่งการคิดโชว์อย่างเงี้ยเฮียหน่อยเขาจะมีเขาจะมี reference ที่ที่ใหญ่แล้วก็สำเร็จมาก่อนถ้างั้นนอกจากเราเป็นอินดี้แล้วเราก็อยากจะเป็นอินเตอร์เลยครับพี่
อินดี้สู่อินเตอร์
ครับผม
เออ
เยี่ยม
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยธรรมดาทำงานทางออนไลน์กันอยู่ <laughs> คือเจอกันบ้างนะฮะอย่างท่านในห้างอาจจะไม่ว่างก็ส่งคนใกล้ชิดมาคุย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ทางนี้ก็จะมาอยู่ทุกครั้งไม่ยากหรอกครับเพราะว่าเอาจริงๆ คนที่มาอยู่รวมกันเนี่ยมันไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มันไม่มีอะไรที่มันซ้อนนะฮะมันมาแค่ว่าเอออะไรเหรอคุณมีอะไรเรามีอะไรแล้วก็มาเจอกันตรงกลางคุยง่ายมากๆแล้วเราก็
อืม
turn pro กันด้วยสิบเอ็ดโชว์แรก
ครับ
เราบอกว่าสิบเอ็ดโชว์แรกเรา success คนเยอะนะฮะรายรับดีเราต้องพูดรายรับด้วยเพราะว่าการไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้
ถูก
น้องๆที่มาร้องเพลงก็จะต้องได้ตังค์กลับไปทุกคนนะฮะแล้วก็คนที่มาชมก็ต้องได้ความสนุกกลับไปทุกคนพวกเราเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยลงทุนด้วยกันแล้วทุกคนเนี่ยมันก็ต้องเหลือให้กับทุกคนกลับไปเราก็จะ turn pro นะอินดี้สู่อินเตอร์ว่าชอบคำนี้มากอินดี้สู่อินเตอร์
สู่อินเตอร์ ครับ ที่สู่อินเตอร์
เราเรามีความฝันด้วยนะ
ครับ
รู้ไหมว่าผมเคยไปอยู่ลาสเวกัสเราเคยเอามิสแกรนด์ไป final ที่ลาสเวกัสเคยไปดูโรงโชว์อ่ะ ทำไมอ่ะเขามีเฉพาะต่างชาติโชว์
อืม
ทำไมอ่ะแบบเอ๊ะทำไมเขาไม่เอาคนไทยผสมผสานโชว์ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำหรือมวยหรือ acrobatic หรือแบบกายกรรมแบบไทยๆเคยคิดและเคยติดต่อแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากทำอันเนี้ยให้ประสบความสำเร็จเราไม่ได้อยากโชว์ในร้านอาหารไม่ได้หมายความว่าร้านอาหารไม่ดีนะ
ครับ
แต่ร้านอาหารส่วนมากเป็นแขกคนไทย
ครับ
เราอยากจะให้คนต่างชาติดู จะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้ครับอย่างน้อยๆโชว์กันสักเดือนหนึ่งเต็มๆโชว์มันทุกวันผมอยากเป็น
ครับ
permanent แบบนี้นะมันจะสนุกมากครับ
สิบเอ็ดโชว์ที่จะเกิดขึ้นมันมีความรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ก็ fun นะครับสนุกเลยอ่ะง่ายๆตั้งแต่หกโมงเปิดประตู
สนุก อืม
อ่าเที่ยงคืนปิดประตูไล่กลับบ้านครับนะฮะตลอดเวลาก็นับหน้าที่ ทำอ่าทำเวที
ครับครับ
นะฮะทางนี้ก็เพลงทางนี้ก็เพลง
อ่า ครับ
นะครับแดนเซอร์มาสองทาง
ครับ
ทางนี้ก็ยืนเป็นหลัก
ครับ
ถ้าถ้าอยากดูผู้ชายก็ไปทางนี้ นะอันนี้ก็จะสอยผู้ชาย
มาอีกเยอะ
ได้หมด
ซิกพงซิกแพคมาให้
ครับอืม
อ่าทางนี้ก็ก็ม่วนจอยตามสไตล์ใครชอบอ่าลำไยอ่าลำไยมาปรากฏตัว
ครับ
ก็จะแบบเอาเต็มที่ลำไยจะเป็นแบบผมว่าลำไยเขาเป็นสุดยอดนะ คือผมไม่รู้เหมือนกันเขาเอาแรงมาจากไหนในห้าง
ใช่ครับครับ
ผมสงสารเขานะผมดู
<laughs>
ผมไม่ได้สงสารในห้างผมสงสารเขา จับไมค์ทุกวันวันละยาวมากโชว์ลำไยครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงฮะ
อืม
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครึ่งร้องทุกวันวันหนึ่งประมาณสองโชว์
ครับ
ร้องโชว์บ่ายโชว์ดึกโชว์บ่ายโชว์ดึก นะฮะแล้วก็อิงฟ้า ซึ่งเมื่อกี้อิงฟ้าขึ้นทวิตแล้ว
ครับ
ทุกวันเลยเหรออ่าเขาทวิตนะ
ครับ
เขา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 ดูเราอยู่เขาบอกว่าพอดีเขาอยู่อุทัยวันนี้
ครับ
กลับมาไม่ทันเขาบอกว่า เออเขาก็แกล้งแซวว่าไปทุกวันเลยเหรอหมายความว่า หาคิวได้แล้วใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบไปว่าไปทุกวัน
อืม
เดี๋ยวจะ cancel เพราะว่าเราอยากให้แฟนคลับ ทุกจุดที่เราประชาสัมพันธ์เนี่ยที่ว่าเราจะเล่นน่ะ ได้เจอลำไยได้เจออิงฟ้า
ครับ
ได้เจอชาลอตได้เจอแกนไว้ได้เจอมิสแกรนด์ได้เจอหมอลำอันนี้ผมฝากพี่เฮียหน่อย
ครับ ครับทุกวง
พระเอกนางเอกหมอลำ
ทุกวง
ทุกวงตอนนี้ปิดวงอยู่เพราะว่าฤดูฝน
ครับ ใช่
ไปหยิบพระเอก
ไปหยิบนางเอก
ที่ดังๆไปหยิบนางเอก
ครับ
ดังๆมา
อันนี้ตามตามโจทย์เลยครับบอสอ่า
อ่าดังๆมาแจม
ครับ
ส่วนเฮียมีอะไรจะมาแจมอีกไหม
ผมก็จะมีน้องยูกิ
อายูกิ
นี
นะครับ
เห็นน้อง่ยูกิไหมฝากน้องยูกิด้วยน้องยูกิคนที่ร้องเดี่ยวอ่ะที่ใส่ชุดราตรีอ่ะใส่ชุดราตรีแล้วเต้นได้เหมือนไม่ได้ใส่ชุดราตรี
ใช่ ทำได้อย่างไร
ทำได้อย่างไรเหมือนใส่ชุดสั้น
เออ ครับ
ที่สำคัญกระซิบน้องบอกว่าชาตินี้ขอเป็นมิสแกรนด์สักครั้ง
โว้
เอาล่ะตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่รู้ไหม
น้องเพิ่งสิบ
สิบเจ็ด น้องต้องรอก่อนอ้าวทำไมเหลือเขายังไม่แก่เหมือนพวกเราใจเย็นเธออย่าตกใจ
ต้องแอบจองไว้เลยไหมคะ
เออ
อ๋อแน่นอนครับ
ให้ลงเวที
ผมยินดีครับเพราะว่าผมชอบเด็กที่มีพลังมีความสามารถคนเราพูดตรงๆนะ
อืม
จะดังหรือไม่ดังอ่ะมันตอบไม่ได้แต่ตอบได้แน่ๆคนมีความสามารถมักจะดัง
อ
นี่เป็นืนี่เป็นไบเบิลเลย
ม คนมีความสามารถ
มี คนมีความสามารถมักจะดังแต่ส่วนคนทั้งหมดต่อให้สวยอะไรใดๆแค่ไหนดังหรือไม่ดังผมไม่รู้
อืม
นะฮะยากหน่อยแต่คนที่มีความสามารถมักจะดังเพราะฉะนั้นน้องเป็นคนมีความสามารถฝากน้องยูกิไหทองคำด้วย
ดัง ว้าว
ถูกชะตาน้องคนนี้จังเลยเมื่อกี้นั่งดูเพลินเลย
เพลินเลยฮะโดนตก
เออแบบ แบบแบบมีความรู้สึกละมุนละม่อม
อืม
แล้วก็เห็นเงาอิงฟ้าเล็กๆตรงที่ว่าเวลาร้องไปปะปะปะ
อ๋อ
อิงฟ้าก็เป็น body language ใช่ไหมองปะปุ๊ปะปุ๊ปะอะไรของเขาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกภาษากายฮะ
ใช่ครับ
อย่างหมอลำไอดอลมาเสริมอะไรแฟนๆบ้างไหม
หมอลำไอดอลเฮ้ย
โอ้ยเต็มที่คือ
ผู้ชนะก็เยอะนี่
ใช่ครับอันนี้อันนี้ส่วนเนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบอสแต่ว่า
ตอนนี้ผู้ชนะไม่ว่างไปก่อสร้างกันอยู่ <laughs> หยอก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 
ก็อย่างที่อย่างอย่างที่บอกว่าผมมาในตัวแทนของหมอลำครับบอสก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอสบอกเมื่อกี้คือทุกวงเดี๋ยว
ก่อสร้างเวที เออ
ดูเลยฮะว่าณตอนนั้นต้องเป็นอะไร
อืม
โชว์ต่อไปนี่คุณไม่ต้องกลัวเลยฮะว่าเมื่อกี้เห็นไหมฮะที่ที่เสิร์ฟกันเมื่อกี้นี้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ
อืม
ยังสนุกเลยลำไยทำให้สนุกได้ขนาดนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยครับความสนุกเกิดขึ้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสิบเอ็ดครั้ง
เมื่อกี้ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีสคริปต์นะครับ
แบบไม่เหมือนกัน ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่มีสคริปต์รู้ไหมฮะ
ครับ
ต่างคนต่างเพิ่งมาถึงอะ
<laughs> พอแล้วเรา
ไม่ไม่ก็ศิลปินเราก็เพิ่งมาถึงทุกคนนะ
ใช่ครับใช่
เออไอ้เจ้าอาร์มก็เพิ่งมา
อืม
ชาลอตก็เพิ่งแต่ต้องชมชาลอตหน่อยเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
เต้น
เออนางนางไปเต้นตามแดนเซอร์แล้วนางก็ชินมองเออตามก็ไป
เนี่ยครับ เออ เออเลิศมาก
แต่มีท่าหนึ่งที่นางน้องสอบตก
คือ
ท่าแอนก้น เธอไม่กล้าแอน
<laughs>
แต่เดี๋ยวใครอยากดูชาลอตแอนก้นต้องไปดูโชว์จริงฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวบังคับให้ซ้อมเป็นหางเครื่องจริงๆเป็นแดนเซอร์ครับ
ขอถามพี่หนึ่งเรื่องครับเขาบอกว่าบอส
ฮะเป็นกาวใจ เอาจริงๆอย่าเรียกว่าจะเรียกว่ากาวใจที่ใครจะเรียกก็ได้แต่เอาจริงๆเรื่องมันถึงผมเนี่ย